สวัสดีเพื่อนๆ YouTube ครับผม เอฟ ซี LOFT Modify ทุกท่านนะครับ Ford Ranger ตัวสปอร์ตครับคันนี้จัดทรง นะครับเตี้ยเลยนะครับ ย้ายแหนบ ใส่ล้อ นี่ฮะโอ้โหยางโตโย่ครับสองเจ็ดห้าครับสายแคะจากตัวสูงเป็นตัวเตี้ยครับ แล้วก็ใส่ชุดแต่ง RAPTOR สไตล์ นี่ดู fitment ครับ คลิปสั้นๆ สัก สาม นาทีนะครับ ให้ เอฟ ซี LOFT Modify ตอนนี้เราก็ยังทำอยู่นะ แต่ YouTube เราก็ลงบ้างไม่ลงบ้างครับ ตามภาษา แต่ถามว่าเรายังแต่งหล่อเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่าโหหล่อแน่นอนครับ ลูกค้ามากันล้นหลามเลยนะครับ ทุกรุ่นทุกค่าย โดยเฉพาะ Ford นี่ยิ่งแบบ โอ้โห ต้องยอม นะครับ เอาใจใส่ทุกคันครับ ลุยเต็มที่ฮะ เก็บรายละเอียดทุกคันทุกจุด เนียนเนียนกริบกริบฮะอยากได้งานใส่ใจรายละเอียด อยากได้งานคุณภาพต้องมาหาเราครับ LOFT Modify รังสิต นะผลงานการันตีเยอะแยะไปหมดครับ อยากไปดูนะครับเป็นรูป ก็เข้าไปดูในเพจ LOFT ได้เลย คันนี้เป็นตัวสปอร์ตนะครับเขาจัดทรงนะครับ ย้ายแหนบทำเป็นตัวเตี้ยแล้วก็ใส่ล้อใส่ยาง เลี้ยวไม่ติดนะแล้วก็ใส่ชุดแต่ง RAPTOR ดูกระจังหน้างานคมๆครับ คมแน่ครับเพราะกระจังหน้าตัวเบิกศูนย์ครับงานแท้ อ่ะสั้นๆเนี่ย ชุดแต่งก็มีกันชนกระจังนะครับ มีคิ้วล้อ อ่าแล้วก็มีนี่เลยนะครับ ล้อยางจัดทรงอ่ะไปข้างหลังกันบ้าง นะ ก็เอาไว้ให้เพื่อนๆได้รับชมครับสำหรับ เอฟ ซี LOFT Modify ครับติดสติ๊กเกอร์ให้ละ นี่ครับ โอ้โห เตี้ยๆก็หล่อเหมือนกันนะครับนะ เตี้ยๆก็หล่อเหมือนกันอ่ะ นี่ละ คันนี้ถ่ายลงเพราะว่าเป็นรถ จัดทรง fitment สายเตี้ยครับสายหมอบ เป็นอเมริกันแคะ นะครับ ก็ทำคลิป YouTube ลงให้ดูด้วยเลย นะ สวยจริงๆครับนะฟอร์ดทำหน้านี้มาต้องยอมรับเลยครับว่าฉีกวงการไปเลยนะครับ ทำให้เป็นเหลี่ยมเป็นสันย้อนกลับไป หน้าทู่ๆอีกแล้ว เนี่ย ทรงนี้ อ่ะประมาณนี้ใครอยากสนใจแต่งรถนะครับเรียนเชิญ LOFT Modify ได้เลยนะ คร่าวๆครับ inbox เข้ามาในเพจได้เลยนะครับ อยากรู้รายละเอียดอะไรครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ